คุณแม่โยกนะคะ น้องหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาคุยด้วย น้องจะกรี๊ดใส่แม่ควรทำยังไงดีคะ รับมือยังไงดีคะ อ๋อ เราอ่ะจะต้องดูความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกคือกลัว หรือป้องกันตัวเองนะคะ โอ้ไม่ชอบเหรอ กลัวใช่ไหมลูก อ่ะมาแม่กอดไว้ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือสังเกตความรู้สึกของลูกว่าความรู้สึกของลูกเป็นยังไงนะคะ การแสดงแสดงออกแบบนี้ความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ กลัวเหรอ เอ่อ หรือป้องกันตัวเองหรือไม่ชอบนะคะ สองนะคะ เราต้องใส่คำศัพท์นะคะ อู้กลัวกลัวไม่ชอบไม่เอานะคะ ภาษากาย สาม ปกป้องลูกให้มากกว่าความกลัว อ่ะแม่กอดไว้ แม่กอดไว้ ไม่เป็นไร กลัวใช่ไหมนะคะ ให้เขารู้สึกดีก่อนนะคะ แล้วค่อยมาคุยกับเขา เนี่ยเพื่อนแม่นะคะ คือจริงๆอ่ะผู้ใหญ่ไม่ควรไปจู่โจมเด็กๆนะคะ อย่างครูแหม่มเองขนาดเป็นนักกระตุ้นพัฒนาการที่ สามารถเข้ากับเด็กได้ไวมากนะคะ เวลาเด็กๆมาเนี่ยครูยังไม่ไปจู่โจมไปใกล้ไปอะไรนะ ครูจะมองมองเขาก่อนจ๊ะเออะไรอย่างเงี้ย หรือมองดูก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะคะ เด็กบางคนครูแหม่มไปบ้านน้องเนาะ สมมุติอ่ะไปบ้านน้อง เขาอยู่ในห้องเล่นของเขา ซึ่งเขาไม่พบเรานานน่ะ เขาเห็นเราเขารีบวิ่งไปเกาะพี่เลี้ยงเลย เราก็ไม่เข้าไปนะ เราก็ไปแอบดู แอบดู จ๊ะเอ แล้วก็แอบแอบแอบ เราก็แอบนะคะ สักพักเราก็แอบอีก แล้วเราก็จ๊ะเอ เออ แล้วจากนั้นนะ เขาวิ่งมาที่ประตูอ่ะ เพื่อที่จะมาหาเรา เพื่อที่จะมาดูเรา เพราะฉะนั้นไม่ได้ ไม่ได้เกิดจากลูกนะคะ แต่เกิดจากผู้ใหญ่ที่เข้าไปจู่โจมน้อง ให้น้องปรับตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นความคุ้นชินนะคะ ความคุ้นเคย คือบุคลิกของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ถ้าเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สอน ค่อยๆสอนนะคะ